สวัสดีครับพ่อเทพสวัสดีครับแม่สำลีสวัสดีครับแม่การครับ
สวัสดีค่ะพ่อเทพสวัสดีค่ะ สวัสดี
จ้า
สวัสดีคร
ค่ะคุณแม่สำ
สวัสดีค่
ับคุณแม่ครับผม
ลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วครับผมท่านผู้ชมเนาะสามท่านนี่ครับโค้งสุดท้ายได้นี่
แม่การสวัสดีค่ะ
ผมสุดท้าย
พ่อเทพสิจัดการเองครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเป็นเลขสูตรไหนครับคุณพ่อคุณพ่อเทพครับ
เป็นมาให้พ่อจับให้พ่อก็สิจับตัวนี้
เลขจับคู่เนาะครับเนาะ
จับคู่พ่อก็สิจับเจ็ดเก้า
อืม เดี๋ยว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 ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำหน่อยครับให้ให้คุณพ่ออันเอาเขียนเลยเอาตัวนี้วงกลมไว้ครับเอาจับสิจับสองตัวก่อนหรือจับสามตัวครับคุณพ่อ
จับตัวสองตัวพ่อบ่จับสามตัวพ่อบ่
โอ้สิเอ่อ
จับแต่สองตัว
จับสองตัว
พอมาก็ได้ก็จับให้เพิ่นแหน่
สองตัวล่าง อ่ะครับวงกลมเลยครับคุณพ่อ
วงเลยนะวงตัวตัวมากะวงเลย
วงตัวมัก
วงตัวมากสองตัววงไปเลย
เขียนลงใต้ก็ได้ค่ะ
ยังตั้งแต่เลย
บ่ต้องบ่ต้องให้วงเลยครับวงเลย
แม่น อ๋อวงเอาบ่
วงเลย
วงเลยเนาะ
วงเลย
เออวงเลยนั่นแหละ
โอ้พอมาเจ็ดเก้า
โอ้
เก้าเจ็ด
เอาเจ็ดเก้า
มาเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจักหางคุณพ่อมักจักหาง
วันนี้ก็เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่
โอ้โอ้ก็ขีดลงไปซะ
อืมเอาวงกลมเลขศูนย์วงกลมเลขศูนย์
มันคุณหนึ่งศูนย์นี่
เออ
ครับผม
เออต้องก็ขีดลงไปใส่กันนั่น
เอ
ขีดไปใส่
อ
อืม
เลขเก้า
เออนั่นมาคนละอย่างกับแม่เห็นบ่
ครับ นั่น มักมักจังซี่
เออ
มักเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์
มัก
มาเก้าเจ็ดก็เก้าศูนย์
เออพอ
มักเลขเก้ามักเลขเจ็ดมักเลขศูนย์เป็นเลขสามตัวเลยเลยครับ
แน่นั่นล่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ว่าว่าเอาเลขสองตัวเลยสามตัวเลยเนาะครับคุณแม่เนาะเอา
เออ
คนคนแต่เนี่ยคนเนี่ยคนเอาคนหาคนจะได้เด็กสองตัวเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เออพระเจ้าเองเพิ่นเออ
ครับโอ
เจ็ด้ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้
เจ็ดศูนย์
เออ
เนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เจ็ดก็ได้เด้
ตัดหน้าตัดหลังก็แล้วแต่เพิ่
อืม
ค่ะ
นสิตัด
เอาแนวนี้ล่ะ
ค่ะ
นี่แหละว่าคนว่าสูตรใหม่เด้อนี่เด้อแม่กำลังเริ่มเฮ็ดงวดแรกแม่น
สูตรใหม่บ่ครับนี่
ค่ะ
อันกำลังตัวนี้งวดแรกบ่ครับนี่
แม่น
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คำนวณ
โอ้เป็นงวดแรก
อืม
งวดแรกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตั้งแต่
เป็นสูตรแรก
แม่ลองเฮ็ดเบิ่งแม่เฮ็ดไปเฮ็ดมาแม่ว่าเบิ่งก็น่ากูสิลองเฮ็ดเอาเองเบิ่งแม่ว่า
ค่ะ
ครับ
คือมาแต่เรียกสูตรเพิ่นแท้แม่ว่า
อันนี้
ค่ะ
มันนี่แต่หาซีซีมามันงด มันหลุดตอนเก้าศูนย์นั่นหน่อย
ครับอันนี้
พวกเก้าศูนย์น่ะมันหลุดแล้วลูก
ครับคุณแม่
ค่ะ
อันนี้เลขสูตรตัวนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันสิจับได้แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ
แล้วแต่
โอ้
้
มัก
เดี๋ยวแต่สิมักเดี๋ยวแต่สิหมุนเอาเอง
คุณแม่ตั้งเลขขึ้นมาแล้วว่าเลขตัวนี้มันเป็นจังซี่มาจังซี่
สูตรนี้มันมีเท่านี้
ค่ะ
ครับเป็นสูตรนี้
ในสูตร
แม่น
สูตรหยังครับนี่เขาเอิ้นสูตรหยังครับ
ทำนี่
แม่ก็บ่ได้ตั้งสูตร
บ่ได้ตั้งชื่อคือกัน
แม่น
ค่ะ
สูตรจับเงินล้านคือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่บ่ฮู้แม่กำลังเฮ็ด
<laughs> ต้นตัวครับ บ่ครับ
ค่ะ
งวดแรกเลยนี่
เอา
ค่ะ
อืม
งวดแรกแหกมานเนาะค่ะเนาะ
คุณแม่หนูการบาดนี่ ให้ให้คุณแม่หนูการจับนำหน่อยครับนี่
งวดแรกแหกมานงวดแรกแหกมาน
ว่า คุณแม่หนูการสิจับตัวใดไปฝากเอฟ
ยายมักตัวใด
ซี
โอ้ยกันจับละมักเก่าอย่างเดียว
นั่นเห็นบ่
เลขเก้า
เก้า
ใช่
โอ
มักเก้าอย่างเดีย้ว
เฮา เออเฮามักเก่าเฮามักเก่ายังวะ
ว่าเก่าอย่างเดียว อ่า
ค่ะ
ครับสิเก้า
แล้วแต่
แต่เฮาจับ
หยังน้อบาด
สิหมุนเอาเองเนาะค่ะเนาะ
นั่นล่ะเออแม่นายยาย
แม่น
มักเก้า
มักเก่ามักอยู่เก่านะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มาเก้า
ตรงกันกับคุณพ่อเทพเลย
อืม
ครับ
เพราะว่าคน
มาเก้า
วิ่งเขาก็วิ่งเก่าเขาว่าเนาะคันเป็น
ค่ะ
ผู้วิ่งเก้าบนหรือล่างล่ะครับคุณแม่
คนมัก บนนั่นแหล้ว
บนเลยครับนั่น
นั่นก็
เห็นบอแล้ว
วิ่งเก้าบนค่ะวิ่ง
แล้วเราก็ยังบ่มักเก่า
อืม
เก้าบน
คือกัน
ครับ
บ่แม่นจังใดก็สร้างนะลูกหลาให้เพิ่นแล้วแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเพิ่นหาเพิ่น
เอา
ค่ะ
มีโชคเพิ่นก็สิจับ
บ่ได้บ่ได้ครับ
ให้เพิ่นจับเอาติ
ถือสามโต้จังซี่ได้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ค่ะ
เออ
คุณแม่สำลีเป็นเจ้าของสูตรนี่
แม่น
คุณแม่ต้องจับให้ เอฟซี
จับอยู่ลูกหลาจับอยู่แต่ว่าแม่สิว่าจังซี่แล้วนี่
เด้ ตัวไหนล่ะ
เจ็ด
ตัวนี้สามตัวเลยนี่
แม่น
โอ้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
แปด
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 ศูนย์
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 แต่ว่าคันแม่เน้นนั่นแม่สิเน้นเก้าเก้าศูนย์ได้กลางได้เจ็ดเก้าศูนย์ได้เพราะว่าแปดนี่ แม่เฮ็ดเบิ่งแล้วมันเป็นเลขดับ แต่ว่าแม่ก็สิบอกเพิ่นเบิ่งอยู่ดอก
อืม มันมันได้ตัวนี้เอากับกันไว้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
แม่น
ทั้งเจ็ดแปดศูนย์ทั้งเจ็ดเก้าศูนย์นะ
ครับ
นี่แล้ว
แม่น
คะเนาะ
นี่นี่นี่
นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
อ้าว
แมนค่ะ
เอฟ ซี เห็น
เก้าเจ็ดศูนย์เลยนะคะเนาะ
ตกลงกันแล้ว ทั้งสามเสียงแล้ว
ก็ซ้ำนี่ล่ะแม่น
โชคดีโชคดี
ค่ะ
เออ
ตก
โชคดีโชคดี
ตกลงกันแล้วครับว่าได้มานี่ก็คิดเห็นตรงกันเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่น
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้
เออ
บาทนี่สิให้ เอฟ ซี เบิ่งครับไปแคปหน้าจอซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับบาทนี้ครับคุณแม่
เออมีแล้วลูกหลานก็ซ้ำนั่นล่ะ
ปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ครับอ้าว
ก็มันออกมาจังซี่ล่ะก็แล้วแต่เพิ่นโอ้ตัวนี้สิจับเอาตัวนี้ก็แล้วแต่เพิ่นจังซี่แหม
คุณแม่เจ้าของสูตรครับ ผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลข ครับผมครับผม
ค่ะ
แล้วแต่มักลูกหลาน
ครับ
ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณครับคุณแม่สำลีครับคุณประเทศคุณแม่นุก
ขอบคุณค่ะคุณแม่สำลีขอบคุณค่ะคุณพ่อเทพ
คุณแม่การครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่การ
ไปเบิ่งตัวเลข
มันละอยู่ไกลๆ
ขอบคุณ
ครับ
กันหนึงมันละมาหากันคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยครับขับรถมาข้าวเดียวครับบ่ยาก
เอ้ ยไกลๆนึงเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเทพวงกลมให้กับท่านผู้ชม เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเทพ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอนมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  นี่เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ